You are listening to K K B S Podcast. Listening with an open mind. คุณกำลังรับฟัง K K B S Podcast กับรายการ Love Me Love My Book.
ยินดีต้อนรับสู่ KKBS Podcast Episode ทู Love Me Love My Book เบื้องต้นขอแนะนำตนเองก่อนนะคะ ดิฉันรองศาสตราจารย์ ดรเพ็ญศรีเจริญวานิช คณบดีคณะบริหารธุรกิจและการบัญชีมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ ใน episode ที่สองนี้ค่ะ จะขอแนะนำหนังสือเรื่องตั้งเป้าชัดวัดผลได้ด้วย โอ เค อาร์ หรือชื่อภาษาอังกฤษ โอ เค อาร์ Measure What Matters โดยจอร์ดัว เป็นหนังสือที่ขึ้นอันดับหนึ่งขายดีของ New York Times ได้รับการแปลเป็นภาษาไทยโดย ดร.ณัยดนัยยา ตั้งอุทัยสุข ผู้ก่อตั้ง Excellent Resources สถาบันพัฒนาคนพัฒนาองค์กรค่ะ หนังสือเล่มนี้นะคะ พิมพ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ จำนวนหน้ามีทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบสอง หน้าค่ะ เป็นแบบปกอ่อนนะคะ สำนักพิมพ์บริษัท ซี Education จำกัดมหาชนค่ะ เนื้อหาของหนังสือนะคะ ก็มีเนื้อหาที่น่าสนใจมาก เพราะว่าประกอบด้วย สอง ภาคนะคะ ภาคที่หนึ่งค่ะ โอ เค อาร์ ภาคปฏิบัตินะคะ มีเนื้อหาจำนวน สิบสี่ บท แล้วก็ภาคที่สองค่ะ โลกใบใหม่ของการทำงาน มีเนื้อหาจำนวน เจ็ด บทค่ะ ก็จะขออนุญาตเล่าให้ฟังนะคะ ว่าในแต่ละบทนั้นกล่าวถึงเรื่องราวอะไรบ้างนะคะ เรามาพูดถึงภาคที่หนึ่งกันเลยนะคะ ภาคที่หนึ่ง โอ เค อาร์ ภาคปฏิบัติ มีเนื้อหาจำนวน สิบสี่ บทนะคะ ซึ่งก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ โอ เค อาร์ ดังนี้ค่ะ เรื่องแรกเลยเป็นจุดเริ่มต้นของ โอ เค อาร์ นะคะ เป็นการพูดถึงจุดเริ่มต้นของ โอ เค อาร์ ที่ Google นะคะ หลายๆท่านคงจะแปลกใจว่า เอ๊ะ โอ เค อาร์ เนี่ยมันแปลมาจากอะไรนะคะ หรือชื่อเต็มของ โอ เค อาร์ คืออะไรนะคะ โอ เค อาร์ ก็คือ Objective and Key Results นะคะ ก็เป็นเรื่องราวหรือเป็นศาสตร์ใหม่นะคะ ในการที่นำมาใช้เป็นแนวคิดในการทำงานในการปฏิบัติงานนะคะ ซึ่งบิดาแห่ง โอ เค อาร์ นะคะ ก็คือ Andy Grove นะคะ ก็เป็นผู้ที่ริเริ่มหรือว่าคิดแนวคิดนี้ขึ้นมาในการใช้ปฏิบัติงานค่ะนะคะ แล้วก็ถัดมาค่ะ ก็จะเป็นเรื่องราวของ Intel ในการปฏิบัติการที่เรียกว่า Operation Crush เป็นการนำ โอ เค อาร์ มาใช้ในองค์กรนะคะ ทำให้เกิดชัยชนะในการช่วงชิงระบบ Microprocessor ค่ะ Super Power Number One โฟกัสและจัดลำดับความสำคัญ เป็นการนำ โอ เค อาร์ เข้ามาเป็นเครื่องมือในการเลือกสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ แล้วก็โฟกัสเรื่องราวของ Remind Application โดย Brad Cobb ใช้ โอ เค อาร์ ในการชนะโรคสมาธิสั้นค่ะ ก็เรื่องราวเหล่านี้ก็จะเห็นว่า โอ เค อาร์ ใช้ได้ในหลายมิตินะคะ แล้วก็ในหลายบทบาทนะคะ ใน Super Power Number One นะคะ ยังพูดถึงการรักษาคำมั่นสัญญา เป็นเรื่องราวของนูน่า เป็นการนำระบบ โอ เค อาร์ เข้ามาใช้ในการเปลี่ยนแปลงระบบการดูแลสุขภาพและสาธารณสุขของจินนี่คิมนะคะ ซึ่งเดี๋ยวไปอ่านในเล่มก็จะเห็นว่ามีตัวละครนะคะ มีคนนั้นคนนี้เข้ามาเกี่ยวข้องกับระบบ โอ เค อาร์ ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะคะ ก็ทำให้การอ่านมีความสนุกนะคะ มีสีสัน ทำให้เรารู้เรื่องราวของหลายๆบริษัทหลายๆคนด้วยนะคะ ถัดมาค่ะ เป็น Super Power Number Two นะคะ ก็เป็นการปรับแต่งและเชื่อมโยงการทำงานเป็นทีม เป็นการนำ โอ เค อาร์ มากระตุ้นและเสริมสร้างการทำงานเป็นทีม ที่มีความโปร่งใสและเปิดเผยได้นะคะ แล้วก็พูดถึงความสอดคล้องกันเป็นเรื่องราวของ Mike Lee ในการสร้างแอปพลิเคชัน MyFitnessPal โดยนำ โอ เค อาร์ เข้ามาใช้วางเป้าหมาย ซึ่งทำให้ได้รับผลตอบแทนที่เกินคาดค่ะ นอกจากนั้นก็เป็นการเชื่อมโยงเรื่องราวของบริษัท Intuit เป็นบริษัทที่นำเรื่องของการบริหารการเงินส่วนบุคคลเข้ามาอยู่ในคอมพิวเตอร์แบบตั้งโต๊ะ การออกแบบโปรแกรมซอฟต์แวร์ที่ใช้สำหรับการวางแผนภาษี ที่ชื่อว่า TurboTax และโปรแกรมการจัดทำบัญชีสำเร็จรูป Quick Quick QuickBooks นะคะ โดยการนำ โอ เค อาร์ มาใช้เสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับวัฒนธรรมการเปิดเผยข้อมูลค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของ Super Power Number Two นะคะ ขยับมาที่ Super Power Number Three นะคะ ก็เป็นการติดตามเพื่อความรับผิดชอบ เป็นการนำ โอ เค อาร์ เข้ามาช่วยในการตั้งเป้าหมาย ติดตามความก้าวหน้าและตรวจสอบความถูกต้องค่ะ ระบบการติดตามผลของมูลนิธิเกตในปี สองพัน นะคะ ซึ่งบิลเกตได้ก่อตั้งมูลนิธิบิลแอนด์เมลินดาเกตขึ้นมูลค่ากว่า สองหมื่น ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะ เพื่อใช้ในการสาธารณะนะคะ การเพื่อใช้ในการสาธารณะนะคะ แล้วก็ด้านสุขภาพของคนทั่วโลก ซึ่ง ซี อี โอ ของมูลนิธินะคะ ก็คือ Patty Stonesifer ก็ได้นำ โอ เค อาร์ เข้ามาใช้เป็นตัวกำหนดเป้าหมายของแต่ละโครงการของมูลนิธิ ติดตามความก้าวหน้าโครงการและตรวจสอบความถูกต้องโปร่งใสนะคะ มาที่ Super Power Number four ค่ะ เป้าหมายที่ท้าทายเพื่อผลงานที่น่าทึ่งนะคะ เป็นการทดสอบให้เห็นว่า โอ เค อาร์ สามารถนำมาใช้ในการเสริมพลังให้บรรลุเป้าหมายที่ดูเหมือนว่าจะเป็นไปไม่ได้ โห อันนี้น่าสนใจมากนะคะ บางครั้งเราจะคิดว่าเป้าหมายเป็นไปไม่ได้นะคะ แต่ว่า โอ เค อาร์ เป็นเรื่องที่ท้าทายค่ะ นำมาใช้ทดสอบแล้วก็ทำให้เกิดการเสริมพลังนะคะ ให้บรรลุเป้าหมายได้ด้วย ซึ่งเป้าหมายที่ท้าทายมากๆนะคะ ท้าทายอย่างมากค่ะ เรื่องราวของ Google Chrome นะคะ โดย ซี อี โอ นะคะ ซันด้า พิชัยนะคะ ได้นำ โอ เค อาร์ เข้ามาใช้เป็นตัวกำหนดเป้าหมายติดตามผลและตรวจสอบในการสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ นั่นคือเว็บเบราว์เซอร์ชื่อดังนะคะ Google Chrome ปัจจุบันนี้ทุกคนก็โหแทบจะใช้ Google Chrome นะคะ ทั้งนั้นเลยนะ ในการที่ เราจะ ทำงานหรือในการที่เราจะค้นคว้าข้อมูลอะไรต่างๆ มากมายก่ายกองนะคะ ก็เป็นความสำเร็จค่ะ และก็เป้าหมายที่ท้าทายอย่างมากเรื่องของ YouTube นะคะ เรื่องราวของ ซี อี โอ ซูซาน วอชิกกี้ ที่นำ โอ เค อาร์ เข้ามาใช้เป็นตัวกำหนดเป้าหมายที่ท้าทายอย่างมากนั่นคือภายในระยะเวลา สี่ ปี YouTube นะคะ จะต้องมีคนเข้ามาดูเป็นพันล้านชั่วโมงในทุกๆวัน อันนี้ก็เป็นความท้าทายนะคะ ที่ YouTube ทำได้สำเร็จนะคะ ก็เป็นรายละเอียดที่น่าสนใจนะคะ คงจะต้อง ลองอ่านดูนะคะ ก็จะได้เจอเรื่องราว อย่างที่เรียนตอนต้นว่าโหตัวละครเยอะมากนะคะ บริษัทต่างๆ ก็เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็เป็นตัวอย่างที่ทำให้เห็นว่าการใช้ โอ เค อาร์ มันทำให้เกิดความสำเร็จอย่างไร ไม่เพียงแต่ในเชิงธุรกิจนะคะ ในเชิงเรื่องของสุขภาพสาธารณสุขนะคะ ในเชิงเรื่องของ มูลนิธินะคะ ซึ่งเป็นองค์กรที่ไม่แสวงหากำไร ก็สามารถใช้ โอ เค อาร์ ได้เช่นเดียวกันค่ะ ก็ ในส่วนของภาคแรกนะคะ ก็ ครบถ้วนนะคะ อาจจะไม่ละเอียดนักนะคะ เนื้อหา สิบสี่ บทก็ อืม ค่อนข้างจะเยอะนะคะ ลองไปอ่านเพิ่มเติมนะคะ ส่วนภาคที่สอง โลกใบใหม่ของการทำงาน ก็เป็นการต่อเนื่องจากการนำ โอ เค อาร์ เป็นจุดเริ่มต้นของการทำงานประกอบด้วย เจ็ด บทนะคะ ก็ขออนุญาตเล่าย่อๆ การบริหารผลการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่องนะคะ โอ เค อาร์ และก็ ซี เอฟ อาร์ นะคะ เนื้อหาจะพูดถึง สาม เรื่องหลักคือ หนึ่ง การสนทนาหรือ conversation เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้พูดคุยระหว่างผู้จัดการและพนักงานนะคะ โดยมุ่งเป้าไปที่การขับเคลื่อนผลการดำเนินงาน อันที่สองก็คือการให้ feedback นะคะ เป็นการนำเรื่องของการสื่อสารสองทิศทางระหว่างเครือข่ายระหว่างเพื่อนร่วมงาน เพื่อประเมินความก้าวหน้า การแนะนำให้เกิดการปรับปรุงในอนาคตนะคะ การสนทนาก็ยังไม่พอนะ ก็ต้องมีการ feedback การให้ข้อมูลป้อนกลับนะคะ เพื่อให้เกิดการสื่อสารทั้งสองทางค่ะ แล้วก็ที่น่าสนใจอย่างยิ่งก็คือนะคะ ก็จะมีเนื้อหาเรื่องที่สามก็คือการชื่นชมยกย่องหรือ recognition นะคะ เป็นการแสดงออกถึงการชื่นชมบุคคลสำหรับการมีส่วนร่วมในทุกๆด้าน เพื่อให้เห็นผลงานสำเร็จตามเป้าหมายนะคะ อันนี้ก็เป็นการนำ โอ เค อาร์ นะคะ มาใช้ต่อเนื่องไปในเรื่องของการทำงานนะคะ แล้วก็มาพูดถึงเรื่องของการยกเลิกระบบการประเมินผลงานประจำปีของ Adobe บริษัทซอฟต์แวร์ชื่อดังนะคะ Adobe ก็ประสบปัญหาการประเมินผลการปฏิบัติงานประจำปีที่ล้าสมัย และสูญเสียเวลาไม่น้อยกว่า แปดหมื่น ชั่วโมงในแต่ละปีในการประเมินผลของพนักงานบริษัท ดังนั้นในปี สองพันสิบสอง นะคะ ดอนน่า มอริส ก็ได้นำการสนทนา conversation การให้ feedback นะคะ และก็การชื่นชมยกย่องก็คือ recognition เข้ามาใช้ในการประเมินความก้าวหน้าของงาน โดยเรียกรวมว่า ซี เอฟ อาร์ นะคะ ซึ่งทำให้ได้ผลดี และก็การขยายผลการประเมินแบบนี้ ก็ใช้ทั่วถึงทั้งองค์กรไปเลยทีเดียวนะคะ ก็เป็นเคสที่น่าสนใจค่ะว่า ซี เอฟ อาร์ นะคะ Conversation Feedback และก็ Recognition นั้นนำมาใช้ในการประเมินความก้าวหน้าของงานได้อย่างไร แล้วทำให้เกิดการประเมินผลการปฏิบัติงานนะคะ ที่มีความทันสมัย และก็ลดเวลาในการใช้นะคะ ที่จะประ ประเมินการปฏิบัติงานเนี่ยได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ เรื่องราวของ Zoom Pizza ค่ะนะคะ เขาใช้ธีมว่าทำให้ดีขึ้นทุกวันนะคะ ทำให้ดีขึ้นทุกๆวัน เป็นเรื่องราวของบริษัทพิซซ่าที่บุกเบิก นำระบบหุ่นยนต์มาใช้เป็นตัวกำหนดเป้าหมาย สร้างทีมเวิร์ก และก็สร้างภาวะผู้นำให้แก่องค์กรนะคะ วัฒนธรรมองค์กรพูดถึงเรื่องของการนำ โอ เค อาร์ มากระตุ้นการสร้างวัฒนธรรมองค์กร และก็การนำ ซี เอฟ อาร์ นะคะ มาเป็นตัวประเมินความก้าวหน้าของงานค่ะ เห็นไหมคะว่านอกเหนือจาก โอ เค อาร์ นะคะ Objective and Key Results แล้วเรายังได้เรียนรู้เรื่องของการประเมินความก้าวหน้าของงาน ซี เอฟ อาร์ นะคะ Conversation Feedback แล้วก็ Recognition ก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่แล้วก็น่าสนใจนะคะ มาพูดถึงการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมองค์กรนะคะ เรื่องราวของ The Lumeris ค่ะ บริษัทผู้นำธุรกิจด้านการเสริมสร้างสุขภาพในเมืองเซนหลุยนะคะ ในเบื้องต้นบริษัทได้นำ โอ เค อาร์ เข้ามาใช้เพียงผิวเผินนะคะ ซึ่งทุกคนก็ยังไม่เข้าใจว่า โอ เค อาร์ คืออะไรนะคะ จนกระทั่งในปี สองพันสิบหก ค่ะ Art Art Glasgow นะคะ ซี อี โอ ก็ได้นำ โอ เค อาร์ นะคะ เข้ามาใช้เป็นเป้าหมายในการทำธุรกิจอย่างจริงจัง แล้วก็ชี้ให้พนักงานเข้าใจถึงการนำ โอ เค อาร์ เข้ามาใช้ในการประเมินการทำงานของหัวหน้างานอย่างแท้จริง ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมองค์กรค่ะ ก็เริ่มจากการตั้งคำถามว่าทำไมอะไรและอย่างไรนะคะ สิ่งเหล่านี้ก็ทำให้เวลาที่ทำงานปฏิบัติงานต่างๆนะคะ ก็จะมีคำถามว่า เอ๊ะ เราทำอะไร เราทำอย่างไร เราทำไปทำไมอะไรต่างๆนะคะ ก็จะทำให้มีสีสันในการทำงานมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนั้นนะคะ การเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรม วัฒนธรรมองค์กรก็อยากเล่าให้ ทุกท่านได้ทราบเรื่องราวของวันนะคะ ก็คือแคมเปญของโบโน่ค่ะ ในปี สองพันสี่ นะคะ โบโน่นักร้องนำวง ยู ทู นะคะ ก็ได้เริ่มโครงการวัน เป็นโครงการที่กระตุ้นให้กลุ่มคนระดับรากหญ้า นักเคลื่อนไหวอิสระนะคะ ก็รวมกันเป็นหนึ่งเดียวนะคะ วันนะคะ ก็คือเป็นหนึ่งเดียว เพื่อการพัฒนาที่เข้มแข็งค่ะ โดยโครงการที่ทำร่วมกับแอฟริกานะคะ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัด นะคะ มีการนำปรัชญาและแนวคิดในการช่วยเหลือประเทศที่กำลังพัฒนา ให้สามารถพัฒนาและเติบโตได้อย่างมั่นคงด้วยตนเองค่ะ โดยการนำ โอ เค อาร์ มาใช้ในการทำงานระดับปฏิบัติการให้ทุกคนคิดและมีเป้าหมายเดียวกันนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ที่ เป็นเรื่องราวที่ไม่ใช่ เรื่องของธุรกิจนะคะ แต่เป็นเรื่องของการ ใช้ โอ เค อาร์ นะคะ ไปสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับประเทศที่กำลังพัฒนานะคะ ก็เป็นการช่วยเหลือและก็พัฒนาสังคมนะคะ ได้อีกอย่างหนึ่งด้วย ก็ ในส่วนท้ายนะคะของ เล่มค่ะ ก็จะมีภาคผนวกค่ะ ที่รวบรวมแนวทางการทำ โอ เค อาร์ ที่น่าสนใจไว้นะคะ ได้แก่คู่มือการทำ โอ เค อาร์ ของ Google นะคะ แล้วก็สองนะคะ วงรอบของการทำ โอ เค อาร์ นะคะ แล้วก็การสนทนาพูดคุยเกี่ยวกับผลงานนะคะ แล้วก็ ข้อที่สี่ก็คือสรุปข้อมูลโดยย่อของ โอ เค อาร์ ค่ะ ก็ทั้งหมดนี้ค่ะ ก็เป็นรายละเอียดนะคะ ที่จะ ได้ มีเพิ่มเติมขึ้นมานะคะจากการอ่านหนังสือเล่มนี้ค่ะ ต้องบอกว่ารายละเอียดค่อนข้างจะเยอะนะคะก็ มีเป็นภาคแรกภาคสองด้วยนะคะแต่ละภาคก็มีเรื่องราวต่างๆนานานะคะแล้วก็มีตัวอย่างให้เห็นถึงการใช้ โอ เค อาร์ นะคะให้แล้วก็นำไปสู่ความสำเร็จนะคะ ถามว่าหนังสือเรื่องนี้นะคะอ่านแล้วมีความประทับใจอะไรบ้างนะคะก็สิ่งสำคัญที่สุดค่ะก็ทำให้เข้าใจ หลักการนะคะแล้วก็แนวคิดในการปฏิบัติงานในการประเมินผลการทำงานนะคะในการที่จะพัฒนาองค์กรในการที่จะพัฒนาคนนะคะซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะแล้วก็ มันก็มีเครื่องมือเยอะแยะมากมายค่ะในการที่จะนำมาใช้ตามที่กล่าวไปแล้วนี่นะคะว่าไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาองค์กรนะคะไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติงานของของระดับองค์กรหรือระดับบุคคลก็ตามนะคะก็มีเครื่องไม้เครื่องมือเยอะแยะค่ะ โอ เค อาร์ ก็เป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่สำคัญนะคะที่ ทำให้เราตื่นเต้นไปด้วยเพราะว่า สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วก็สร้างความสำเร็จให้กับองค์กรใหญ่ๆนะคะไม่ว่าจะเป็น Google ไม่ว่าจะเป็น YouTube นะคะทำให้เรา เห็นนะคะโอกาสที่สำคัญว่าโอ้การใช้เครื่องไม้เครื่องมือนะคะมันก็จะผลักดันให้องค์กรสามารถประสบความสำเร็จได้นะคะซึ่งความประทับใจที่สำคัญอีกอันนึงก็คือ โอ เค อาร์ นะคะก็ทำให้เราได้เข้าใจว่าจริงๆแล้วในการทำงานมันมีวัตถุประสงค์อยู่สองอย่างนะคะก็คือว่าวัตถุประสงค์ที่ต้องทำหรือ commit committed โอ เค อาร์ นะคะเราต้อง commit อ่าเราต้องแบบต้องทำให้ได้นะคะต้องทำนะคะแต่มันมีวัตถุประสงค์อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือวัตถุประสงค์ที่อยากทำค่ะก็คือ aspirational โอ เค อาร์ นะคะซึ่ง ทำให้ประทับใจว่าในโลกความเป็นจริงค่ะมนุษย์เราทุกคนนะคะก็มีบางอย่างที่อยากจะทำและก็มีบางอย่างที่ต้องทำนะคะดังนั้นในการทำงานหรือในการทำอะไรก็ตามค่ะเราก็ต้องผสมผสานทั้งสองส่วนนี้นะคะเพราะว่า ในสิ่งที่เป็นสิ่งที่อยากทำเนี่ยมันก็จะทำให้คนเรามีความสุขในการที่ได้ทำเพราะเป็นสิ่งที่อยากทำนะคะแต่ว่า ในขณะเดียวกันเราก็ต้องคำนึงถึง วัตถุประสงค์หรือ โอ เค อาร์ ที่ต้องทำนะคะนั่นคือหน้าที่และก็ความรับผิดชอบนะคะที่เราจำเป็นที่จะต้องทำแล้วก็ทำออกมาให้มันได้ดีด้วยนะคะก็เป็นที่น่าประทับใจค่ะก็อยากให้ทุกท่านได้มาลองอ่านดูนะคะ ทีนี้ ถามว่า เอ๊ะ ทำไมถึงต้องเชิญชวนให้มาอ่าน หนังสือเล่มนี้นะคะ ต้องบอกอย่างนี้นะคะว่าเราเป็น ส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ แล้วก็ปัจจุบันนี้ค่ะ มหาวิทยาลัยขอนแก่นก็ได้นำ โอ เค อาร์ นะคะ มาใช้ เป็นแนวทางในการปฏิบัติงาน และก็ในการประเมินผลการทำงานขององค์กรนะคะ ทั้งระดับมหาวิทยาลัย แล้วก็ระดับคณะ ระดับส่วนงานนะคะ แล้วก็จะถ่ายลงจนกระทั่งถึงในระดับ บุคคลด้วยนะคะ ซึ่ง มหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยได้นำมาใช้ตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ ปีนี้เป็นปีที่สองค่ะนะคะ แล้วก็ คณะบริหารธุรกิจและการบัญชีของเราเองนะคะ เราก็ ตอบรับนโยบายของ มหาวิทยาลัยนะคะ ก็ใช้ โอ เค อาร์ นะคะ ในการปฏิบัติงาน แล้วก็ในการประเมินผลการทำงานค่ะ ซึ่งปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เราก็เพิ่งเริ่มใช้นะคะ ก็มาปีนี้ค่ะ เราใช้เต็มรูปแบบเลยนะคะ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ จึงมีความจำเป็นนะคะ ที่พวกเราซึ่งเป็นบุคลากร แล้วก็เป็นประชาชนชาว เค เค ยู นะคะ ชาวมข.ค่ะ เราก็ต้องมาเรียนรู้ในเรื่องนี้นะคะ จะได้เข้าใจว่าเพราะเหตุใดเราจึงจำเป็นที่ต้องนำ โอ เค อาร์ มาใช้ แล้วถ้าใช้จะต้องใช้แบบไหนใช้อย่างไรนะคะ แนวทางที่ถูกที่ควรจะเดินจะเป็นแบบไหนนะคะ แล้วก็ถ้าเราใช้แล้วขาดความเข้าใจหรือเราใช้แล้วนะคะ มันมีความติดขัด เราจะแก้ปัญหายังไงนะคะ เราจะ มีทางออกยังไงบ้าง เราก็จะได้อ่านเรื่องราวหรือว่าเห็นตัวอย่างนะคะ จากหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็เป็นหนังสือที่อ่านแล้วก็เข้าใจง่ายนะคะ เพราะนั้นทุกๆท่านที่เป็นบุคลากรของคณะบริหารธุรกิจและการบัญชี บุคลากรของมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ ถ้าเรามีโอกาสได้อ่านหนังสือเล่มนี้ก็จะทำให้เรารู้สึกสนุกนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าการทำงานการปฏิบัติงานต่างๆ ก็ไม่ใช่เรื่องยาก แล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าก็มีหลายบริษัทค่ะ ที่เขาได้ทำเรื่องที่ท้าทายมากๆ จนกระทั่งประสบความสำเร็จนะคะ ก็ทำให้การอ่านหนังสือเล่มนี้ทำให้นอกจากได้รับความรู้ได้รับความสนุกสนานแล้วค่ะ ก็ยังก่อให้เกิดพลังในการทำงานนะคะ แล้วก็ในการที่จะทำสิ่งดีๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าตัวอย่างที่การใช้ โอ เค อาร์ นะคะ ในหลายๆองค์กรที่เป็นองค์กรเพื่อสร้างสรรค์สังคมก็ ทำให้เราเห็นว่าสามารถใช้ได้แล้วก็ใช้ได้ดีนะคะ ก็เป็นอีกมิติหนึ่งที่ เป็นความมหัศจรรย์และก็เป็นความประทับใจนะคะ ที่มีต่อ โอ เค อาร์ ค่ะ ค่ะ ก็เรื่องราวรายละเอียดของหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็ รายการ KKBS Podcast นะคะ Love Me Love My Book นะคะ ก็สำหรับ episode ทู ก็เรื่องราวก็มีเพียงเท่านี้นะคะค่ะก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังค่ะนะคะ ก็ ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ แล้วก็อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วนะคะ ก็ขอให้มีความคิดดีๆค่ะ แล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่นะคะ ค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาแล้วค่ะ ขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ